สมาธิ วันนี้จะเริ่มเข้าเรื่องสมาธิครับ เริ่มแรกต้องเข้าใจก่อนว่าสมาธินั้นมีสองแบบ และแต่ละแบบมีลักษณะอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร ก่อนเข้าเรื่องสมาธิเราต้องมารู้ก่อนว่า สติคืออะไรและมีกี่แบบจะเกี่ยวข้องกับสมาธิอย่างไร สติมีสองแบบคือสัมมาสติกับมิจฉาสติ ครับที่เรียกกันทั่วไปว่าสติ หรือบอกว่าคนนั้นขาดสติ คนนี้ขาดสติ หรือดื่มเหล้าทำให้ขาดสติ นี่แหละคือมิจฉาสติ หรือขับรถยนต์มีสติตลอดเวลานี่ก็คือมิจฉาสติเหมือนกันแต่จะไม่ใช่สติที่เราต้องการหรือสัมมาสตินั่นเองที่เราต้องการ ให้จำไว้ก่อนคำว่าสติหมายถึงการระลึกรู้ ไม่ใช่การเพ่งการจ้องและการกำหนดรู้ หรือต้องไม่จงใจหรือตั้งใจให้เกิดไม่ได้สัมมาสติมันจะเกิดเององค์ธรรมที่จะทำให้เกิดสัมมาสติคือ ความจำสภาวะนั้นได้ เพราะต้องรู้จักสภาวะนั้นก่อนและเห็นบ่อยๆ แล้วเราจะจำได้ต่อมาเมื่อสภาวะนั้นเกิดอีก สติเราจะระลึกรู้ทันทีนี่แหละคำว่าสัมมาสติที่ถูกต้อง และเราต้องการให้ฝึกปฏิบัติตรงนี้ และวิธีฝึกปฏิบัติอย่างไรนั้น จะเล่าให้ฟังอีกทีว่า เราจะฝึกสติในชีวิตประจำวันเราอย่างไรอย่างง่ายๆครับ จากนั้นสัมมาสติเราจะเกิดถี่ขึ้น และถี่ขึ้นจนเป็นสติอัตโนมัติ และจนกลายเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อม และจนกลายเป็นจิตผู้รู้ไปในที่สุด ข้อสังเกตดูคำว่าสัมมาสติ นั่นคือจะมีอยู่ในองค์ธรรมหลายอย่างเช่นอริยสัจสี่หรือองค์มรรคที่ผ่านมาในเรื่องศีล ก็มีองค์ธรรมอริยมรรคแล้วถึงสามอย่างเช่นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะแล้ว หรือสัมโพชฌงค์หรือคำว่าสติสัมปชัญญะหรือคำว่าสติปัญญาเหล่านี้ และทั้งหลายทั้งปวงต้องอาศัยธรรมที่เรียกว่าสัมมาสติทั้งสิ้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายล้วนสรุปเป็นอันเดียวกันคือสัมมาสติคือธรรมที่ยิ่งใหญ่ มีสติก็มีธรรมขาดสติก็ขาดธรรมนั่นเอง ตอนนี้ให้รู้คำว่าสติคำว่ามิจฉาสติ และคำว่าสัมมาสติ ต่อไปเราจะรู้ว่าสัมมาสติเราจะทำให้เกิดอย่างไรฝึกอย่างไร เราจะโยงคำว่าสติไปหาคำว่าสมาธิอย่างไร หรือโยงไปหาคำว่าปัญญาอย่างไร ผมมีวิธีและคำแนะนำง่ายๆครับค่อยอ่านไปครับส่วนเรื่องสมาธิเรากลับไปพูดได้อีกว่า เรามีการเจริญในองค์ธรรมอริยมรรคอีกทั้งสามอย่าง เช่นสัมมาสติที่เล่าไปแล้ว และมีสัมมาสมาธิและสัมมาวายามะอีกด้วยนี่จึงเป็นการเจริญในมรรคที่มีองค์ธรรมทั้งหลายอย่างในคราวเดียวกัน และเป็นไปตามหลักในคำสอนที่ว่าธรรมทั้งหลายย่อมรวมลงไปในธรรมอริยสัจสี่นั้นเอง จึงจะถือว่าเรากำลังเดินทางสู่เส้นทางที่เป็นทางเอกอย่างแท้จริง ทางสายเดียวที่เป็นทางสายตรงและลัดสั้น ทางของบุคคลที่เดินเพียงผู้เดียวของผู้ปฏิบัติเองคือทางสายกลางที่แท้จริงครับ